สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมแอ๊ะ แอ้ม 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 ผม จะมา ปิดรอยสักกัน นะครับ เห็น หลายๆช่องก็ทำแล้วผมว่าน่าจะไม่เนียนเท่าไหร่ เดี๋ยวดูช่องผมแล้วกันว่าจะเนียนเปล่า ไม่บอกไม่ใช่สปอนเซอร์ เอาแบบกัน สั้นๆได้ใจความ ว่าจะปิด ได้มิดไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเอาเลยกันไม่พูดพร่ำทำเพลง เปิดยังไงเนี่ย เปิดไม่ได้ เปิดออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลยอะ ว่าโอ้โห เฮ้ยมันมีให้มาป่าวะเนี่ย เดี๋ยวเราดูกันเลย ซูมเข้ามาใกล้ๆเลยครับซูมเข้ามาใกล้ๆกันเลย นี่เป็นขาวเว้ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า จะใช้ได้จริงหรือเปล่า ทำไมมันขาวเงี้ย ระหว่างนี้นะครับ เหมือนจะวังเวงนะฮะ เงียบ มีกลิ่นด้วยมีกลิ่นหอมด้วย เฮ้ยแล้วมันจะทำยังไงวะเนี่ยผิวแล้วมันดำมันไม่ขาวเว้ยเฮ้ย อืม ผมว่าน่านะน่าจะต้องรอให้มันแห้งหรือเปล่า เดี๋ยวเรา ไปดูกันอีกทีตอนมันแห้งดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับผมเพิ่งรู้ว่า ผมได้ซื้อมา โดยที่ว่าไม่ศึกษาก่อนนะฮะมันต้องเป็นผิวที่สีเข้มได้ไปเอาผิวที่ขาว มานะครับก็ ผลก็ที่ได้มาก็จะเป็นประมาณเนี้ยฮะ ถือว่า ถ้าไม่ซีเรียสอะไรนะครับก็ ผมว่าน่าจะดีแหละ ใช้ได้เลย เดี๋ยว เอาเป็นว่าผมจะ มัน ยังค้างๆคาๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ อ่าอีกคลิปหนึ่ง จะเอาแบบ เทพๆเลยอันนี้แค่ตัวอย่างทดลองก่อน เดี๋ยวไปดูกันคลิปหน้าว่า จะได้เนียนเนียนกว่านี้หรือไม่นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะเป็นกำลังใจในการอำพรางรอยสักของผมต่อไปด้วยแล้วเจอกันครับ